สวัสดีครับผมจีสาวนี่เราอยู่ในเกม Minecraft นะเอาวันนี้เรามาแบบรวดเร็วรวดเร็วรวดเร็วเลยก็มีกล่องแล้วก็มีเอ่อกล่องโชคร้ายแล้วก็มี Master Ball นะหกสิบสี่ลูกไม่ต้องห่วง <laughs> อยากจับตัวอะไรจับแต่ว่าเรามาลุ้นกันดีกว่าว่าในกล่องเนี่ยเราจะได้เทพได้ตัวดีๆบ้างหรือเปล่านะอ่ะก่อนอื่นเลยเดี๋ยวเราจะเปิดกล่องโชคร้ายก่อนนะเพื่อเป็นสิริมงคลในการเปิดคลิปนี้ทุกคน กลัวจังวะกลัวจะเป็นระเบิด วู้ฮู้เป็นไง อี พี นี้เราน่าจะได้เทพสักห้าตัวทุกคนทุกคนคิดว่าเออพี่ที่อ่านเดี๋ยวเราจะได้เทพสักห้าตัวหรือเปล่านะลองเปิดกันกล่องแรกนี่ไงตัวแรก easy เห็นไหมชื่อม่วงมานี่คือเราก็จับได้เลยนะทุกคนนะไม่ต้องคิดมากอะไรจะมาท้าสู้หรอน้องพึ่ง น้องพึ่งนะ ได้เรามี อ่าเราก็ดีดีครับรออะไร โอเคตัวที่สองเอ้ย ไม่ได้ก๊อต อ๋อนึกว่าเป็น shiny นะผมไม่มั่นใจว่าเป็น shiny หรือเปล่านะ อ่าตัวนี้ก็เวลเยอะจับเลยโอเค น้องขยะนะ ขยะจะมาสู้กับเทพหรอนี่มาลองดูกันนะครับว่า เออ เฮดรันของเราเนี่ย สู้ได้หรือเปล่าไฟแฟงเลย นี่ไง อุ้ยแรงจัดเลยทุกคนดูดิเออมันแรงอยู่นะแล้วก็ใช้ท่าเหล็กไม่เท่าข้าว กรงเล็บเหล็ก ตบแบบ easy easy โอเค เออเดี๋ยวผมเอาบิโจมารุเก็บก่อนนะ มันมันกลัวกันทุกคนกลัวมันไก่ปะเปิดนะนี่ไงโอ้โห จิราชิ จับไปเลยครับทุกคนนี่จับแบบจับแบบไหนก็ได้นะจะจับแบบหน้า เออหน้าต่อสู้ก็ได้หรือว่าจะจับแบบ โยนบอลไปเลยก็ได้นะเพราะว่าเรามีบอลที่แข็งแกร่งที่สุดในโลกก็คือ Master Ball ก็คือจับทีเดียวได้นะเห็นไหม บอกว่าผมโกงก็ได้นะเพราะว่าก็ผมเป็นลูก จี เอ็ม อะครับน้องๆเฮ้ยแต่ว่า อี พี นี้เราเปิดได้แบบโปเกมอนเวลห้าสิบหกสิบ up เลยนะทุกคนนะคือแบบก่อนหน้านี้ผมดวงแบบโคตรโชคร้ายอ่ะเฮ้ยพอมา อี พี นี้คือดวงดีมากอ่าโอเคเดี๋ยวจะไปสู้กับอ่ามิวเนี่ยมิวทูเดี๋ยวทุกคนนะผมบอกเลยแล้วกันเดี๋ยว อี พี นี้จะสู้กับมิวทู แล้วกันอุ้ยโอ้โห shiny เหรอ โอ้โหดูดิเวลห้าสิบหกสิบอ่าเวลยี่สิบโผล่มาแล้ว ให้ตายสินะผมโอ้ตอนนี้เราก็จับได้ทุกตัวครับน้องๆโอ้เกงก้าก็มาโอ้โห ดีเดดีโอ ดีโอเซ็กซ์ดีโอซิกซ์ก็มา เฮียตัวดีๆมาเหอะโอ้ไม่มา ผมเบื่อมากเลยมันเข้าสู้โหมดต่อสู้เนี่ยฮัลโหล ทำไงให้เราไม่โดนโหมดต่อสู้โอ้ดูครับ สู้แม่งเลย อีอย่าให้รู้นะจะมาท้าสู้อ่ะอุ้ย กบนินจาเป็นกบเทพปะเนี่ยโอ้โห ไม่ค่อยเปิดได้โอ้นี่ก็เทพมาครับโอ้โหเทพมารัวๆผมบอกแล้ว อี พี นี้ ผมมา อี พี นี้ผมมา อี พี นี้ผมมาครับน้องๆดาบเวลห้าสิบ อุ้ย สังเกตดูดิใครดูแบบมาหลาย อี พี บ้าง คือแบบ ไม่เคยได้ตัวดีๆแบบนี้เลยอ่ะโอ้โห อี พี นี้แบบ ทำไม ทำไม พี จี อาร์ แบบดวงเทพขนาดนี้อือหือ ไม่รู้เหมือนกันนะ หนีก่อน ขอขอเทพอีกตัวได้ปะ จะมาท้าสู้เหรอเจอจิราชิของฉันหน่อย นี่ไงท่าสวิส ส่วนใหญ่จะเป็นท่าพลังจิตทั้งนั้นเลยนะแต่ผมไม่มั่นใจว่า healing เฮ้ยมีท่า heal ด้วยเหรอขอดูหน่อย โอ้โหตายเลย จิราชิผมแตกเลย ถ้า damage มันน้อยอ่ะโอ้เป็นเทพก็จริงแต่ว่าถ้า damage มันน้อยอ่ะ โอเคสามสิบ <gasps> โอ้เอาเฮ้ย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 พอเลยบอก ออกไปก่อนเลยเดี๋ยวการดอนจะหายไปฮัลโหล ออกไป เอ้ยการดอนมันเดินไปนู่นแล้ว อย่าขวาง อย่ามาขวางโอ้ยมันอึดมากเลยนะเนี่ย ผมเป็นหนึ่งกับสัตว์ในตำนานแหมโปเกมอนธรรมดารับตีนสัตว์ในตำนานได้กระดอนไปไหนมาก่อนนี่ไงจับเลยโอเค เอาละมิวทูก็มิวทูเลยครับ จะมาท้าสู้กับ จี อาร์ สิบสาม ได้ไงฮัลโหลเพื่อน ฝีมือมันต่างกัน ตัวเทพมันต่างกันนี่น้อง จะหมดแล้วครับก็เปิดรัวๆโอ้ ตัวใหญ่มาก โอ้โหดาร์กไลท์ โอเค ดูดิเทพกี่ตัวแล้วเนี่ยเกินแล้วมั้ง ทีนี้แบบ โปเกมอนธรรมดาเวลก็เยอะเทพมารัวๆอีกโอ้โห อี พี นี้ พี ที อาร์ โคตรโชคดีสุดยอดใครไม่ดู อี พี นี้โคตรพลาด ได้เห็น พี ที อาร์ โชคดี ขอขอเทพอีกตัวปิดปิดฉากได้ไหมฮะ แบบปิดปิดฉากเลย ฮะ ก็มาดิครับอู้ว้าวสีการ์ดเวลเก้าสิบด้วยโอ้โห เป็นไง โอ้โห คนมันจะดวงดีครับน้องๆ อือหือ ดิพี่อาดวงดีแค่ไหนครับน้องๆตบเทพมานักต่อนักเลยเจอ อี พี นี้ ผมใช้เทพผมใช้ อี ดี นี้เป็น อี ดี ถาวรได้ไหมเนี่ย <laughs> โชคดีเกินโซโลอาร์นี่ก็กึ่งๆมายานิดหน่อยนะครับเป็นสัตว์หายากอะไรเงี้ยนะ โอเคแต่ไม่จับนะ หมดยัง หมดแล้วนะฮะ กล่องสุดท้าย ถ้ากล่องนี้เทพมากก็ไม่มาอยู่ดี โอเค ไม่เป็นไร ก็ถือว่าเยอะมากเลยนะทุกคน ดูครับเปิดมาตั้งหลายกล่องนะ เรามีเอ่อเยอะมากเลย เดี๋ยวเราจะจัดเรียงโปเกมอนแล้วก็เดี๋ยวไปสู้กับเทพกันนะครับทุกคน โอเค ตอนนี้เราก็จัดเรียงไว้ที่เรียบร้อยนะครับ ก็มีซีการ์ด เฮทัน แล้วก็เอเลียน แล้วก็การ์ดอน เซเซลอม แล้วก็ดาร์คไลนะฮะ ก็เป็น ไอ ดี เทพเนี่ยหลายตัวเลยนะ ครบหกตัวจะไปสู้กับมิวทูได้หรือเปล่า ไป มิวทูนี่อยู่ใกล้ๆเลยเดินไป เฮ้ย นี่ไงโลมิวทู โอ้โห มาแอบอยู่ในป่า จะมาสู้กันเหรอ นี่ครับมิวทูเวลร้อย เจอกับซีการ์ดตัวตัวผมก็พอไหม มา เดี๋ยวดูซีการ์ดผมตบให้ดูเลยครับทุกคนดูมา มิวทูกับซีการ์ด ใช้ท่า เอ่อ มังกรหาง มังกรสะบัด ปิ้ว เออ เป็นไง อุ้ย เจ็บอยู่ มิวทูเวลร้อย จะมาสู้เหรอ แล้วก็ใช้ท่าความมืดเข้าไปนะครับ ซีการ์ดเราตอนนี้เลือดเราครึ่งหนึ่งแต่ว่ามิวทูก็ เอ่อ เลือดเหลืออยู่น้อยนิดนะครับ เราจะใช้ท่าน้ำแข็งนะ ตอนนี้ โอ้โห ซีการ์ดเราเจ็บมาก มิวทูก็ เอ่อ โดน เอ่อ ไม่โดนอะไรทั้งสิ้น ไม่เป็นไร ให้ตัวอื่นได้ฉายแสงบ้าง เอ่อ เอาเอเลี่ยนออกมา นี่เอเลี่ยน มั่นใจว่าเอเลี่ยนจะสามารถจัดการมิวทูได้หรือเปล่า มิวทูมีฮิลด้วยนะทุกคน โอเค ไม่เป็นไร เอ่อ ผมจะใช้ท่า พลังจิต boost พีด เกือบตาย อือหือ โจมตีมิวทูเกือบไม่เข้าเลยฮะ ติดนี้ด้วย แล้วก็ใช้ท่าอีกท่าหนึ่งไป เรียบร้อยนะฮะ เอเลี่ยนผมแตกไป ดาร์กไลออกมาต่อ รับช่วงต่อนะฮะ มิวทูกับดาร์กไลตอนนี้สู้กัน เออ ดาร์กไลตอนนี้ไม่มีท่า damage เลยนะครับ จะ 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 จะใช้ท่า Nightmare Darkmare ไป ไม่รู้ว่าจะทำปฏิกิริยาอะไรกับมิวทูหรือเปล่า แล้วก็ใช้ท่า เออเสียงแห่งความมืดนะ ใส่เข้าไป ก็ไม่เป็นอะไรเหมือนกันนะฮะ แล้วก็ double team เนี่ย โอเค ตอนนี้ดาร์กไลเราโดนตีไปแล้วนะฮะ double team เข้าไปนะครับ ตอนนี้มิวทูก็ เออเป็นท่า buff นะ double team แล้วก็ใช้ท่าเสียงความมืดอีกทีนึง แล้วก็ไม่ทันได้ใช้ก็แตกเรียบร้อย โอเค ต่อไปก็การ์ดอนออกมานะ ตอนนี้การ์ดอนสู้กับมิวทูนะทุกคนนะ เอ่อ ใช้ท่าที่แรงที่สุดของการ์ดอนเลยแล้วกันนะฮะ พลังดิน <laughs> Earth Power นะ ภาษา ภาษาอังกฤษเนี่ย พอเรียกมันเท่นะ แต่พอเรียกไทยก็แบบพลังดิน <laughs> พลัง พลังพื้น พื้นปฐพีอะไรเงี้ยนะ แล้วก็ใช้ท่าโคลนนะครับ ปาโคลนใส่มิวทูเข้าไป ปี๊ด เป็นไง มิวทูก็เจ็บมากนะฮะ buff ก็ลดด้วยนะ แต่ว่าถ้า Earth Power เนี่ยใช้ไม่ได้แล้ว เป็นเพราะอะไรก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับ ก็ Black Up ไป เป็นเหมือนกับ buff หรือเปล่า โอ้ยเลือดเหลือสิบ ฮัลโหล เออ บัฟเข้าไปครับ ตอนนี้ยังใช้ท่า Earth Power ไม่ได้ก็ใช้โคลนเข้าไป เออ ไม่ทันได้ใช้ก็แตกไปที่เรียบร้อย โอเค ต่อไปซีลอมออกมาดี ตัวสุดท้ายที่จะต้องปิดฉากมิวทู ใช้ท่า Thunder Fang พลังฟ้าผ่า เข้าหรือเปล่า ฮัลโหลเพื่อน เฮ้ย ไม่เข้าอ่ะ เออ Slash โอเค Slash ไม่เข้าอ่ะ แต่มิวทูมันเจ็บมากเลยนะ ใช้ท่าซิน เอื้อ เรียบร้อยแตก โอเค ผมจะมาปิดฉากด้วย เอ่อ เอ่อ ฮีสตันแล้วกันนะฮะ ใช้ Fire Fang เข้าไป มิวทูมันฮิวอีกแล้วครับ พลังไม่เข้าอีกแล้ว โอ้โห เอ่อ ผมไม่มั่นใจว่าธาตุเหล็กเนี่ย เข้ามิวทูหรือเปล่า ขออีกที เออ โอเค เข้าอยู่ เข้าอยู่ แรงด้วย โอเค ขออีกที เออ โอเค ลบไปทีละหกเปอร์เซ็นต์ Fire Fang ไม่แตก ผมนี่แหละแตก โอเค ซีกาใช้ท่าความมืดตบมิวทูแตกนะครับ เราชนะทุกคน ผมชนะนะ ชนะนะ ตบมิวทูเวลร้อยได้นะ เออ แก๊งนี้ตบมิวทูเวลร้อยได้นะทุกคน เป็นไงโหดเปล่าเออ อี พี นี้เราก็เปิด lucky block ก็โคตรโชคดีเลยครับ ตบ เอ่อ เทพมิวทูได้สบายๆนะ โอเค ตอน อี พี นี้ผมขอตัวลาไปก่อน เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ บ๊ายบาย ถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์กด subscribe ผมด้วยนะ